คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันจันทร์ที่หนึ่งครับผม มิถุนาอากรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม ก็เริ่มต้นเดือนใหม่กันแล้วนะครับผม ยังไงเดือนอ่าวันนี้วันที่หนึ่งก็เป็นวันดีขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดศูนย์ครับผม วิ่งรูดเป็นศูนย์นะครับ สี่ตัว หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งครับผม สี่ตัวหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสามตัวครับ แล้วก็สองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม เราเราก็จะเอามาจากเอาสี่ตัวไปตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็นสามตัวครับ และได้สามตัวแล้วก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดศูนย์ครับสี่ตัวหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งนะครับผม ตัดสามตัวได้หนึ่งแปดศูนย์ครับ กับหนึ่งแปดหนึ่งครับผม หนึ่งแปดศูนย์กับหนึ่งแปดหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะเอาไปตัดอีกครั้งเป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม ตัดสองตัวเด่นได้ศูนย์หนึ่งครับผม กับศูนย์แปดนะครับศูนย์หนึ่งกับศูนย์แปดครับผม สองตัวกันครับผม สองตัวกันได้หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแล้วก็จะเป็นหนึ่งสองด้วยครับหนึ่งสองตัว ท้ายเลยหนึ่งแปดครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันจันทร์ที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ได้วิ่งรูดศูนย์ครับผม สี่ตัวหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งครับสามตัวหนึ่งแปดศูนย์กับหนึ่งแปดหนึ่งครับผม วิ่งรูดศูนย์นะครับสี่ตัวหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งสามตัวหนึ่งแปดศูนย์กับหนึ่งแปดหนึ่งครับผม สองตัวเด่นครับศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสองตัวกันหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งแปดครับผม สองตัวเด่นครับศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสองตัวกันหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งแปดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับผมผู้รับอ่าผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงทุกวันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ